บรรยากาศยามบ่ายอยู่ที่สายเซบังไฟ สมภาพบรรยากาศอยู่ทงให้ทงนางามรายพี่น้องโอ้โหเข่าเขียวงามแง่เทียงให้เทียงนาเพิน่นกะอยู่แบบโอ้ยธรรมชาติอยู่ให้อยู่นาอหานอ,อนไม้อยู่แค้มฝ่าหันมามาแกงพี่น้องเลยกินอยู่ ่าเทียงให้เทียงหน้ามินขักอิลี่โถเตาไฟกะนี่คักลายคักลายขีดฮอดตอนผู้ข่าอยังน้อยแบบนี้แลวนี่แหละผู้ข่าก็เคยใส่ชีวิตใส่ชีวิตแบบนี้แหละตรงให้ตรงหน้าเพื่อกาอ้อมหอบตามนี่แหละแคมพูแคม,มผ่ามีป่าหน่อไม้กหาหน่อไม้มาก,กิน ป็นอาหารลักอยู่ท่งให้ทงหน้าพี่น,น้องไงหน่อไม้มาแกงกินตอนง่ายโอ้ยหา,าใส่เพ็ดตามหนองแล้วก็มาแกงใส่น้นไม้เนาะแซบ่บวรามาอัานนี้น้ำลายออกสบายดีสวัสดีครับ อาวทุกมวิถีชีวิตบ้านนอกบ้นนานนาเขตชนบ,บทก็สิแหละพี่น้องเลยโลก,กา,าผู้ชายด้วนี่พี่น้องเลยเห็นว่าโลก,กาเป็นๆในแม่นผู้ชายด้บนแม่นผู้หญิงนะเออนุ่มะเฮ็ดแน่ อีลาเดีลกเป็นบ่ลกบุญนูลกนุ๊เอาลกเอาลกบนเฮ็ดเด้เอ,ลก,อลกกาเตะกา่ยายังดีเอาลกอีลาดำหน้าเป็นบ่เป,นบเป็นเบาเป็นนะลกกาก็เป็นดำหน้าก็เป็นลกกานี่ก็เป็นเนาะ áo à, lốt lốt sao? ô hết bên ăn bỏ lốt lẽ là, là tệ bên ăn bỏ áo à, lốt bằng nó lốt hay rung bằng nó áo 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 lốt nè hết à. lốt thứ là cốt bỏ lốt lại bữa đây nó đừng bữa đây giặt lốt bữa nay nó เออแน่เตกะาเน่น้อยเน,นี่ยอีลาจักปีก่อจักปีฮะอายุยจักปีห้าปีห้าปีาปเออลูกกาก็เป็ยนนำหน้าก็เป็นแล้วห้าปีชื่อน่าดายอีลาชื่อน่าดาย่อโมซูโมน้องโมเอ,อนาน,นี่เอ็ด 来。